สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Queen H Channel ช่องที่เป็นมากกว่าการดูดวงค่ะ เราเป็นทั้งเพื่อนทั้งที่ปรึกษาเป็นแหล่งพลังงานบวกที่พร้อมจะส่งต่อสิ่งดีๆให้กับทุกคนค่ะ Positive in Positive way because you are limitless ค่ะ และในวันนี้นะคะ Queen กับน้องเกรกรูก็จะชวนทุกคนค่ะ มาทำ Pick a Card กันนะคะขอเอาใจทุกๆคนเลยค่ะ วันนี้เรามากันในหัวข้อที่ว่า
Do you gotta be taken? You don't know how long I've been waiting for someone like you. Now there's nothing I can do. But do you gotta be taken?
เขาคิดว่าคุณน่ารักตรงไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ มาเลยค่ะ วันนี้นะคะ หัวข้อของเราน่ารักกรุบมากๆเลยนะคะ เพราะเราก็จะมาดูกันว่าคนของคุณคนที่คุณนึกถึงอยู่นะคะ คนในใจของคุณ ใครก็ตามนะคะ ที่คุณอาจจะแอบชอบแอบพออยู่นะอะมาดูกันนะว่าเขาคิดว่าคุณน่ารักตรงไหนนะคะ คุณจะเป็นที่หนึ่งที่น่ารักในใจของเขานะคะหัวข้อในวันนี้น่ารักมากๆค่ะ ห้ามพลาดค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ อยากบอกให้กับทุกคนรู้ไว้ว่านี่คือ general reading เพราะงั้นอย่านำมันไปตัดสินใจใดๆจนกว่าเราจะได้เช็คดวงส่วนตัวด้วยกันค่ะ ซึ่งรายละเอียดการเช็คดวงส่วนตัวด้วยกัน การขอคำปรึกษาการโค้ชการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ อยู่ในช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการ วันนี้นะคะเรามีไพ่อยู่ทั้งหมด 3 กองให้กับทุกคนเลือกนะคะ ซึ่งควีนก็จะให้เลือก น้องกระต่ายนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยหัวข้อของเราน่ารักกรุบนะคะ การที่จะให้เลือกเนี่ยควีนก็จะให้ทุกคนเลือกจาก intuition นะคะ ไม่ว่าตัวไพ่ขึ้นมาเนี่ยจะเป็นไพ่แบบไหนเนาะชื่อไพ่อะไรอย่าพยายามไปตีความนะคะนะ เพราะว่าควีนเอามาเป็นสัญลักษณ์ให้กับทุกคนเลือก เพราะว่าน้องน่ารักนะคะ เราก็จะให้เลือกน้องกระต่ายกันค่ะ ใบแรกเลยคืออะไรเบบี้โยดา ใบแรกนะคะก็คือกองที่1นะคะ this one ค่ะ Page of Pentacles นะคะ หน้าตาน้องนะคะจะเป็นกระต่ายที่ถือเงินอยู่นะคะ น้องมีความแบบว่าเงินของฉันอะไรอย่างนี้นะ นี่คือกองที่1ค่ะ กองที่2นะคะจะเป็นน้องกระต่ายหูตกนะคะ Page of Wands นะคะ ก็จะเป็นน้องกระต่ายที่กอดไม้เท้าอยู่นะกอดกิ่งไม้ของน้องอยู่นะคะ น้องจะหูตกแล้วก็มีหนวดด้วยนะ น่ารักมากๆเลยค่ะ น้องนี้นะคะต้องให้ดูนะกองที่หนึ่งเนี่ยน้องเขาจะมีความแบบเผยอฟันให้เห็นฟันอันงดงาม ฟันอันน่ารักของน้องนะฟันกระต่ายนะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะก็คือ Page of Swords นะคะก็จะเป็นน้องกระต่ายที่ถือดาบพร้อมไฟนะคะ น้องยืนอยู่ในจุดที่เป็นจุดสูงสุดบนหน้าผานะคะนะน้องพร้อมที่จะออกรบกับทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ รักกองไหนชอบกองไหนเลือกได้เลยนะคะ และควีนเชื่อว่ามีเพื่อนๆที่น่ารักที่ทำ time stamp ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ I do appreciate a lot นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ควีนกับเจ้าตัวเล็กนะคะ กับน้องเบบี้โยดาถือว่าเป็นค่าครูให้กันนะคะ ส่วนคนนี้เนี่ยน่ารักที่สุดในกาแล็กซี่แล้วใช่ไหม นี่มีอยู่สองตัวนะคะ Baby Yoda นะจ๊ะอ่ะ so if you're ready เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าเขาคิดว่าคุณน่ารักตรงไหนค่ะ so let's get started ค่ะ
Can someone tell me why? Every time I fall in love, it seems to be at the wrong time. You walked into my life, and I knew right then and there I wouldn't get you off my mind. But then I looked you up, and there she was, in your arms all cute and stuff. You got someone, no signs of breaking up. Why does my heart attract, overreact, wanting someone that I can't have, can't take it back, this feeling damn. Why do you gotta be taken? You don't know how long I've been waiting for someone like you. Now there's nothing I can do. Why do you gotta be taken? Can't you see my heart is breaking over you? You're just too good to be true. Why do you gotta be taken?
สวัสดีค่ะเพื่อนๆคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ ใครก็ตามที่เลือก Page of Pentacle ค่ะ นี่คือการอ่านของคุณนะคะ เดี๋ยวเรามา find out กันดีกว่าว่าอะไรก็คือ หัวข้อของเราวันนี้นะคะก็คือ เขาคิดว่าคุณน่ารักตรงไหนนะคะนะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะคุณรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ขี้อายนะคะ เป็นคนที่อ่อนโยนนะ แล้วก็เป็นคนที่อาจจะพูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมดใจนะคะนะ คุณเป็นคนที่น่ารักมากๆคนหนึ่งเลยนะคะ ในสิ่งที่ควีนสัมผัสได้นะคะ คุณอาจจะชอบอะไรที่เป็นพาสเทลหรือว่าชอบตุ๊กตาหมีหรืออะไรที่มันดูแบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะในสิ่งที่ควีนสัมผัสได้นะ ก็จะมีความแบบขี้เขินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นคนที่ ชอบการเรียนรู้นะคะ เป็นคนที่ มองโลกในความเป็นจริง แต่ว่าไม่รู้นะทำไมคุณถึงขี้อายยังไงก็ไม่รู้นะคะนะ แล้วคุณก็เป็นคนที่หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะ คิดอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะ เป็นคนที่ฉลาดมีความสามารถนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ช่างวางแผนนะ เป็นคนที่จริงๆแล้วเนี่ยมีความเหมือนกับว่าตรงไปตรงมาอยู่ในใจนะคะนะ เป็นคนที่ละเอียดรอบคอบมากๆด้วยนะคะ นั่นคือสิ่งที่ควีนสัมผัสได้นะคะ แต่ความขี้อายเนี่ยยกให้คุณเป็นอันดับหนึ่งเลยนะ บางคนเนี่ยอาจจะชอบอะไรที่เกี่ยวกับ ภูเขานะคะสวิตเซอร์แลนด์อะไรอย่างนี้นะอาจจะชอบอะไรที่เป็นธรรมชาติอะไรอย่างนี้นะคะชอบการผ่อนคลายกับตัวเองนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะผ่อนคลายได้นั้น ฉันต้องทำเป้าหมายของฉันให้ประสบความสำเร็จก่อนนะคะนะ โอเคมาเดี๋ยวมาดูไพ่กันเลยนะคะ ว่าเขาคิดว่าคุณน่ารักตรงไหนนะคะ ให้เอาปากกามาวงเลยนะ <laughs> Quick mention นิดนึงนะคะ ก่อนที่จะไปดูกันค่ะควีนมีรับดูส่วนตัวมีโค้ชเป็นการส่วนตัวนะคะ ใครอยากปลดล็อกชีวิตนะคะ อยากพลิกตัวตนนะ ใครอยากมีพลังงานที่ดี หรือว่าอยากได้ดวงที่เป็นของคุณโดยตรงนะคะ สามารถหลังไมค์มาปรึกษามาพูดคุยกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ นอกจากนี้เนี่ยยังมีเรื่องของการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะคะ เพื่อให้คุณปังปุริเย่มากขึ้นด้วยค่ะ ก็มาปรึกษากันได้นะคะ ยินดีให้ความช่วยเหลือมากๆเลยค่ะ The first one นะคะก็คือ you make me a better person ค่ะควีนรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ถ้าหากว่าเป็นนักเรียนอยู่นะคะหรือว่าสมัยที่คุณเป็นนักเรียนนะ คุณก็จะมีความที่เหมือนกับแบบเป็นหัวกะทินะคะ มีความเป็น Hermione Granger นะ มีความแบบฉลาดล้ำลึกอะไรอย่างนี้นะคะนะนั่นคือสิ่งที่ควีนสัมผัสได้นะคะนะ ก็จะบอกว่า คุณนะคะมีส่วนที่ทำให้เขาอะค่ะเป็นคนที่ดีขึ้น มีส่วนที่กระตุ้นให้เขาเนี่ยอยากพัฒนาตัวเอง อยากทำอะไรเพื่อตัวเอง แล้วก็อยากเป็นคนที่เฉลียวฉลาด เช่นเดียวกันกับคุณนะคะนะทั้งคุณและเขาเนี่ย จริงๆแล้วเป็นคนที่ฉลาดเหมือนกันทั้งคู่ แต่เพียงแต่ว่าคุณเป็นจุดกระตุ้นที่ทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาอยากจะเป็นคนที่ดีขึ้น เขาอยากจะเป็นคนที่ คู่ควรกับคุณนะคะ และเขารู้สึกว่านั่นคือความน่ารักของคุณ ความน่ารักของคุณก็คือ คุณพร้อมทำทุกวิถีทางเพื่อ support เขาเพื่อทำให้เขามีชีวิตที่เจริญก้าวหน้าอะไรทำนองนี้นะคะนะ และนอกจากนี้ค่ะ คุณยังได้ this one นะคะก็คือ อะไรเอ่ย I love you because I have 100 reasons to love you. ฉันรักเธอเพราะฉันมีเหตุผลอีกเป็นร้อยเป็นพันเหตุผลที่รักเธอนะคะ จริงๆแล้วต้องบอกว่าคนของคุณเนี่ยเขาชอบคุณเขารู้สึกดีกับคุณอย่างแน่ชัดและแน่นอนนะคะ และเขาก็รักในความที่คุณเป็นคุณค่ะ มีอีกเป็นร้อยเป็นพันเหตุผลเลยนะ ที่เขารักคุณนะคะ แต่หลักๆแล้วเนี่ยมันเหมือนคุณมีความอดทนกับนิสัยของเขาบางอย่างนะคะ You put up with my shit. คุณมีความอดทนกับนิสัยแย่ๆของเขา และคุณเป็นจุดกระตุ้นที่ทำให้เขานะคะ มีการเติบโต ให้เขามีการพัฒนา และเขามองว่าความที่คุณมีความเป็นผู้ใหญ่ ความที่คุณมีความเอาใจใส่ และความที่คุณเนี่ย always patient with me, you are always patient with me. คุณอดทนกับเขามาโดยตลอดนะคะ Put up and patient เนี่ยมีความคล้ายกันคือความอดทน เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอดทนกับเขา คุณรอคอยเขาได้ คุณเข้าอกเข้าใจเขานะคะ แล้วคุณก็ ไม่เร่งรัดรีบร้อนในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ นั่นคือสิ่งที่เขามองว่าคุณน่ารักและเขาก็ appreciate มันมากๆเลยค่ะ โดยภาพรวมแล้วเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาไม่เคยเจอใครที่ดีเท่าคุณและคุณคือ the best ในใจของเขาจริงๆนะคะ เนื่องจากคุณมีความเข้าใจเขา คุณเห็นอกเห็นใจเขา และคุณก็อดทนเพื่อเขานั่นแหละ แค่นั้นก็ enough แล้วสำหรับเขานะคะนะ และนั่นคือสิ่งที่เขามองว่าคุณน่ารัก โดยเฉพาะการที่คุณเป็นคนอดทนนั่นเองนะคะ หวังว่าทุกคนค่ะจะ enjoy ไปกับวิดีโอนี้นะคะ May the force be with you all นะคะจะ have a good day, have a great day ค่ะ และถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ หลังไมค์มาหารือกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะคะ See you all in the next คลิปวิดีโอค่ะ Bye. สวัสดีค่ะเพื่อนๆคนที่เลือกน้อง Page of Wands นะคะ นี่คือการอ่านของคุณค่ะ เดี๋ยวเรามา find out กันดีกว่าว่าอะไรครู เขาคิดว่าคุณน่ารักตรงไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะแรกเริ่มเลยนะคะ คุณรู้สึกถึง energy ของคนผิวแทนนะคะ อาจจะเป็นคุณที่ผิวแทนนะ อาจจะมีความเป็นไปได้นะ ค่อนข้างโดดเด่นนะคะ แล้วก็ energy ของทะเลทรายนะคะ อาหรับ เป็นไปได้ว่าคุณอาจจะอยากไปทำงานอยู่ที่อาหรับไหมเป็นพวกแบบกาตาร์ EK อะไรเงี้ยเอมิเรตส์อะไรเงี้ยนะ อะไรทำนองนี้นะคะ หรือคุณอาจจะทำงานอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วนะคะ หรือว่าคุณอาจจะเดทอยู่กับแขกหนุ่มแขกอะไรอย่างนี้นะ หรือว่าคนที่คุณเดทอยู่ด้วยเนี่ยเขาอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับอะไรที่เป็นแบบนักบินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าเป็นคนที่ชอบออกเดินทางอะไรอย่างนี้นะ โดยภาพรวมแล้วจากที่ควีนสัมผัสได้นะคะ คุณเป็นคนที่มีความกระตือรือร้นนะคะ เป็นคนที่มีแรงบันดาลใจที่ดีให้กับใครหลาย ๆ คน คุณดูเป็นคนที่มี passion นะคะ มีความต้องการอะไรที่หลาย ๆ อย่าง แล้วก็มีไฟในการทำสิ่งที่คุณรัก สิ่งที่คุณชอบนะคะ คุณดูเป็นคนที่สดใสร่าเริงนะคะ เป็นคนที่สนุกสนาน เป็นคนที่ creative เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์นะคะ creative แล้วก็เป็นคนที่ มีความรู้สึกกระตือรือร้นแทบจะตลอดเวลารู้สึกว่าฉันแบบ แบบมีไฟอยากจะทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยค่ะนะ แล้วก็ชอบการทำอะไรใหม่ๆ ชอบการทดลองใหม่ๆ ชอบการผจญภัยบางคนเนี่ยอาจจะทำงานในแลบอาจจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ อะไรทำนองนี้ด้วยนะคะนะอาจจะชอบวิชาฟิสิกส์ชอบคณิตศาสตร์อะไรเงี้ยชอบการ proof เรียนวิศวะอะไรอย่างนี้นะ คุณเป็นคนที่เต็มไปด้วย energy แล้วก็มีความต้องการที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ อะไรใหม่ๆนะ คุณค่อนข้างเป็นคนซนแล้วก็hyper ระดับหนึ่งเลย บางคนอาจจะมีเลข 44 หรือว่า 4994 อยู่ในเบอร์ด้วยนะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่มีเลขแบบเลข 9 อะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะว่าเป็นคนที่ดูเฮ้ยมีความทันสมัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะ แบบอยากได้อะไรฉันจะต้องได้ ฉันมีไฟ ฉันมีพลังในการที่ฉันจะทำในสิ่งที่ฉันต้องการอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะ มาเดี๋ยวเรามาดูไพ่นะคะว่าเฮ้ยแล้ว ตัวเขาคิดว่าคุณน่ารักตรงไหนนะคะ Quick mention นิดนึงนะคะ ก่อนที่จะไปดูกันค่ะควีนมีรับดูส่วนตัวมีโค้ชเป็นการส่วนตัวนะคะ ใครอยากปลดล็อกชีวิตนะคะ อยากพลิกตัวตนนะ ใครอยากมีพลังงานที่ดีหรือว่าอยากได้ดวงที่เป็นของคุณโดยตรงนะคะ สามารถหลังไมค์มาปรึกษามาพูดคุยกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ นอกจากนี้เนี่ยยังมีเรื่องของการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะคะ เพื่อให้คุณปังปุริเย่มากขึ้นด้วยค่ะ ก็มาปรึกษากันได้นะคะ ยินดีให้ความช่วยเหลือมากๆเลยค่ะ The first one เลยนะคะ อย่างที่ควีนบอกคุณเป็นคนมี passion และคุณก็มี passion กับสิ่งที่คุณรัก สิ่งที่คุณทำ และคนที่คุณรักด้วยนะคะ I love your passion for me and feel the same for you. เขารักเวลาที่คุณมี passion กับเขานะคะ เขารักเวลาที่คุณเอาใจใส่เขา คุณคอย ดูแลถามไถ่นะคะ คุณเป็นคนที่ caring แล้วก็เป็นคนที่น่ารักมากๆนะคะนะนั่นคือสิ่งที่คุณสัมผัสได้และเขาก็รักเวลาที่คุณมี passion กับคนของคุณ รักเวลาที่คุณมี passion กับสิ่งต่างๆนะคะนะแล้วเขาก็มองว่านั่นคือเสน่ห์อย่างหนึ่งของคุณมากๆนะคะ นั่นคือสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่น่ารักนะคะ และ this one ค่ะก็คือ you buy me pizza ค่ะ คุณซื้อพิซซ่าให้เขานะคะ จริงๆ ไม่จำเป็นต้องเป็นพิซซ่าค่ะ อาจจะหมายถึงการที่คุณเลี้ยงอาหารเขาแชร์อาหารกับเขาหรือว่าพาเขาไปกินอาหารนะคะ หรือว่าชวนกันไปดินเนอร์ชวนกันไปกินชาบูด้วยกันนะคะ เขารู้สึกประทับใจมากๆนะคะ รู้สึกดีมากๆเลยนะคะ และเขาก็รู้สึกว่าคุณน่ารัก เพราะว่า คุณเนี่ย สนใจเขาในเรื่องของอาหาร ให้ความใส่ใจเขาในเรื่องของอาหารนั่นเอง <laughs> นะคะนะ และ the next card เลยนะคะก็คือ you share an amazing bond with your family ค่ะ บางคนอาจจะเป็นคนที่รักครอบครัวนะคะ ครอบครัวต้องมาอันดับหนึ่ง ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีค่ะ การรักครอบครัวเนาะนั่นหมายความว่าเวลาที่คุณมีความสัมพันธ์นะคะ หรือสร้างครอบครัวกับคนของคุณ คุณก็จะรักครอบครัวรัก คนของคุณอะไรเงี้ยให้เกียรติคนของคุณนะคะ แล้วเขาก็มองว่ามันคือเสน่ห์นะ แล้วเขาก็มองว่ามันน่ารักมาก ๆ ที่คุณเอาใจใส่ครอบครัวของคุณ บางคนอาจจะมีพี่น้องสนิทกับพี่น้องและเขาอ่ะอาจจะอยากมีพี่น้องบ้างนะ แต่พอเขาเห็นคุณ spend time กับพี่น้องของคุณเขารู้สึกว่าเฮ้ยมัน amazing มากมันแบบ น่ารักจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนเขาก็ appreciate ตรงนี้มากเขาก็มองว่าเฮ้ยมันน่ารักมากๆนะเขารักคนที่รักครอบครัวและคุณรักครอบครัวและนั่นคือสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกดีและรู้สึกโชคดีมากมากมากที่ได้เจอคุณนะคะ และ this one นะคะก็คือ in your arms feel like the safest place to be ใน อ้อมกอดของ คุณนะคะ เป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยมากที่สุดค่ะ คุณน่าจะเป็นคนที่อบอุ่นนะคะ เป็นคนที่จิตใจดีนะ เป็นคนที่คอยเอาใจใส่นะคะ เป็นคนที่ ให้ความรู้สึกสีเขียวแก่เขานะคะ เป็นคนที่สม่ำเสมออะไรอย่างนี้ค่ะ นะ ก็เป็นไปได้นะ ที่คุณเป็นคนแบบนั้น และมันก็เลยทำให้เหมือนเขาแบบ รู้สึกมีความสุข รู้สึกว่าคุณน่ารัก เขารักเวลาที่คุณดูแลเขาเป็นอย่างดี เขาเป็นสายชอบให้คนเอาใจและคุณก็เอาใจเขาเป็นอย่างดี เขาชอบมันมากๆเลยนะคะนะถือว่าเป็นข้อดีของคุณนะคะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่ารักแล้วก็มัดใจเขาไปแบบจุกๆนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy ไปกับวิดีโอนี้นะคะ May the force be with you all ค่ะ จะ have a good day have a great day ค่ะ และถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ หลังไมค์มาหารือกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะคะ See you all in the next คลิปวิดีโอค่ะ Bye. สวัสดีค่ะเพื่อนๆคนที่เลือกกองที่ 3 นะคะ ใครก็ตามที่เลือก this one ค่ะ Page of Swords นะคะ นี่คือการอ่านของคุณค่ะ เดี๋ยวเรามา find out กันดีกว่าว่าอะไรก็คือ หัวข้อของเราวันนี้นะคะ ก็คือเขาคิดว่าคุณน่ารักตรงไหนนะคะนะ มาดูกันเลยค่ะ คุณรู้สึกถึง energy ของคนที่อาจจะเป็นนักเขียนนะคะ หรือว่าคนที่กำลังคิดอยากจะเขียนนะ ค่อนข้างโดดเด่นมากๆนะคะ อยากเขียนเขียนเลยค่ะ บรรยายออกมาเนาะบางทีมันระบายตรงไหนไม่ได้ มันก็ต้องเขียนออกมาทำเป็น story เป็นเรื่องราวนะคะ สร้างรายได้กับเราในภายหลังนะคะ คุณดูเป็นคนที่ฉลาดนะคะ แล้วก็เป็นคนที่หัวดื้อด้วย บางคนเนี่ยอาจจะดื้อเงียบ แต่บางคนคือดื้อแบบดื้อไปเลยอ่ะแบบดื้อให้เห็นตรงๆอ่ะ บอกให้ไปซ้ายคุณไปขวาทันทีอะไรเงี้ยมันดูเหมือนมีการต่อต้านเล็กๆนะ ดูเป็นคนที่แบบหัวดื้อไม่ค่อยยอมใครเท่าไหร่นะคะนะไม่ค่อยลงให้ใครถ้าเกิดว่าเฮ้ยฉันแบบไม่ได้ผิดจริงๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือมีความแบบ มั่นใจในตัวเองนะคะ เป็นคนที่มีความคิดมีอุดมการณ์เป็นของตัวเองบางคนเนี่ยจะชื่นชอบเรื่องของการเมืองมากๆด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะนะ แล้วก็เป็นคนที่ <laughs> แบบเหมือนเปิดกับว่าฉลาดแล้วก็ละเอียดละออ ดูเป็นคนละเอียดละออในที่นี้ละเอียดละออจะละเอียดละออคนละแบบกับกองแรกมันจะเป็นละเอียดละออในแง่ที่แบบคิดไต่ตองให้ดีก่อนที่คิดจะทำอะไรคิดถึงผลประโยชน์ ก่อนว่าเฮ้ยผลประโยชน์ทำสิ่งนี้แล้วฉันจะได้รับประโยชน์ที่ดีใช่ไหมหรือถ้าฉันทำไปแล้วฉันแบบมันได้ผลเสียฉันไม่เอาอะไรเงี้ยก็จะแบบคิดให้รอบด้านก่อนที่จะ take action บางอย่างนะคะนะ และควีนก็รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีเหตุมีผลกับตัวเองนะคะ เป็นคนที่จริงใจจริงจัง มีความอดทนอดกลั้นนะคะ เป็นคนที่จริงๆแล้วก็มีเหตุผลนั่นแหละแต่ว่าเหตุผลฉัน มองว่าเหตุผลฉันเนี่ยมาเป็นอันดับต้นๆนะ แต่ฉันก็รับฟังเธอเหมือนกัน อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการถูกเลี้ยงดูการเติบโตมาของคุณนะคะ ว่าหล่อหลอมให้คุณเป็นคนแบบไหนนะ แต่ถึงอย่างนั้นค่ะ ก็ต้องบอกว่าคุณเป็นคนที่ จริงใจคนหนึ่งนะคะ แล้วก็ willing เต็มใจที่จะ เสี่ยง แต่ถ้าเลือกแล้วว่าเป็นคนนี้คุณพร้อมที่จะลองเสี่ยงดูสักตั้งหนึ่งอยากรู้ว่าเฮ้ยมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะ และคุณพร้อมที่จะทำทุกวิถีทางเพื่อให้เข้าใกล้ความจริง คุณเหมาะกับการเป็นนักสืบมากเลยนะ คุณอาจจะเป็นคนที่ส่องเก่งสืบเก่ง ถ้าเกิดว่าคุณอยากรู้อะไรคุณต้องรู้ให้ได้ คุณจะต้อง รู้คำตอบนั้นให้ได้คุณจะไม่ยอมให้อะไรมาค้างคาใจคุณนะคะ คุณก็เลยเชี่ยวชาญในการแบบสืบเสาะแล้วก็พร้อมที่จะแบบทำทุกอย่างเพื่อให้ได้คำตอบในสิ่งที่ตัวเองต้องการนะคะนะ โอเคค่ะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคุณได้ไพ่อะไรบ้างนะคะ The first one เลยค่ะก็คือ this one ค่ะ Quick mention นิดนึงนะคะ ก่อนที่จะไปดูกันค่ะควีนมีรับดูส่วนตัวมีโค้ชเป็นการส่วนตัวนะคะ ใครอยากปลดล็อกชีวิตนะคะ อยากพลิกตัวตนนะ ใครอยากมีพลังงานที่ดีหรือว่าอยากได้ดวงที่เป็นของคุณโดยตรงนะคะ สามารถหลังไมค์มาปรึกษามาพูดคุยกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ นอกจากนี้เนี่ยยังมีเรื่องของการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะคะ เพื่อให้คุณปังปุริเย่มากขึ้นด้วยค่ะ ก็มาปรึกษากันได้นะคะ ยินดีให้ความช่วยเหลือมากๆเลยค่ะ เขาคิดว่าคุณน่ารักตรงที่ you send me random loving text ค่ะ อย่างที่ควีนบอกทั้งคุณและเขานะคะ อาจจะเริ่มต้นความสัมพันธ์จาก โลกออนไลน์อะไรเงี้ยค่ะ คุยกันบนแชทเป็นหลักนะคะ และคุณก็น่าจะเป็นคนที่สิงอยู่ในโลกออนไลน์ด้วยบางคนอาจจะเป็นแบบโปรแกรมเมอร์หรือว่าเป็นแอดมินเพจหรือทำงานอะไรที่มันดูเกี่ยวข้องกับ โลกออนไลน์อะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งเขาก็ชอบเวลาที่คุณแบบส่งข้อความน่ารักน่ารักมาให้เขานะคะ จะเป็นข้อความน่ารักหรือ dirty talk ได้หมดเลยนะคะข้อความของคุณที่ส่งให้เขาเนี่ยแหละ มันทำให้เขารู้สึกดีแล้วเขาก็รู้สึกว่าน่ารัก และเขาก็รู้สึกว่า คุณให้ความสนใจเขานะคะนะ และเขาก็ยังชอบกลิ่นตัวของคุณด้วยนะคะบางคนอาจจะเคยเจอกันมาก่อนแล้วนะคะนะ Your smell is attractive กลิ่นของคุณนั้นช่างดึงดูดใจเหลือเกินนะคะ คุณอาจจะมีกลิ่นที่เป็นกลิ่นเฉพาะ ซึ่งเป็นกลิ่นที่อาจจะกลิ่นเหมือนเด็ก กลิ่นแป้งเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะ ก็เป็น ประมาณนี้กลิ่นแป้งเด็กนะ มันดูแบบมีความอ่อนเยาว์อยู่ในตัวเองนะคะ กลิ่นที่มันดูเซ็กซี่สำหรับบางคนค่ะ whatever นะคะ กลิ่นของคุณที่เป็นกลิ่นเฉพาะนะคะนะ มันกระตุ้นจิตใจของเขาแล้วเขาก็รู้สึกว่ามันน่ารักมากๆ มันมีเสน่ห์มากๆนะคะ และ เขาก็ชอบ this one นะคะ ก็คือ I love you for being an incredible blessing in my life ค่ะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคำอวยพร เป็นของขวัญจากจักรวาลนะคะ และเขาก็ชอบเวลาที่คุณ be positive กับเขา ชอบเวลาที่คุณห้ามเขาไม่ให้เขาทำอะไรที่ไม่ดี ชอบเวลาที่ได้คุยกับคุณ เพราะว่าคุณดูมีความรู้ และชอบเวลาที่ได้ใกล้ชิดกับคุณ เพราะว่ามันมีแรงดึงดูดที่ดึงดูดเข้าหากัน พูดง่ายก็คือคนของคุณนะคะ ชอบทุกอย่างที่เป็นคุณ และเขาก็รู้สึกว่าคุณน่ารักในแบบที่คุณเป็น โดยเฉพาะ this one เลยนะคะ ก็คือ your smile and love ค่ะ เสียงหัวเราะของคุณและรอยยิ้มของคุณนั้นช่างน่ารักและจับใจเขาเหลือเกินนะคะ บอกเลยว่าคนที่เลือกกองนี้เนี่ยคนของคุณคลั่งรักคุณหนักมากจริงๆนะคะ นาทีนี้แล้วเนี่ยไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะ จะเดินเหินจะนอนเฉยๆ หรือว่าจะเล่นเกมนะคะ หรือเสียงของคุณเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นยังไงนะ เขามองว่าทุกอย่างคือความน่ารัก เพราะว่ามีแต่คำว่าน่ารักเต็มไปหมดทั้งตัวคุณเลย นะคะนะหวังว่าทุกคนจะ enjoy ไปกับวิดีโอนี้นะคะ May the force be with you all ค่ะ จะ have a good day have a great day ค่ะ และถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ หลังไมค์มาหารือกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะคะ See you all in the next คลิปวิดีโอค่ะ Bye.